จะดองวันนี้นะครับไม่ต้องตกใจไป ฉันคือเทพกระบี่แต่ไม่มีกระบี่ <laughs> อะไรเนี่ยทำกระบี่หาย ทุกคนวันนี้ต่อตอร์ปิโดจะต้องออกไปฝึกวิชาการต่อสู้นะครับ เพื่อความแข็งแกร่ง เพื่อผดุงความยุติธรรมนั่นเอง <laughs> ฮ่าฮ่าตอนนี้นะครับความฝันของผมได้เป็นจริงแล้วทุกคนคือตอนนี้มีเกมมือถือมาใหม่นะครับ ชื่อว่า Swordsman Awakening เป็นเกมมือถือการต่อสู้แนวใหม่นะ เป็นการ์ดเกมสไตล์ อาร์ พี จี คือเราจะได้ออกแบบกลยุทธ์วรยุทธ์ต่างๆ รวบรวมจอมยุทธ์ทั้งหลายนะครับ เพื่อไปต่อสู้กับคนทั่วโลกเลย ซึ่งภายในเกมเนี่ยเราสามารถจัดทัพได้อย่างอิสระเลย ไม่ว่าจะเป็นจะให้คนนี้อยู่ทัพหน้าทัพหลัง และภายในเกมเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปเดินท่องเที่ยว หรือว่าไปฝึกฝนไป พี วี พี กับคนอื่นได้นะครับ คือมันมีหลากหลายมากๆเลย ก็อยากให้ไปลองเล่นกันนะครับ ก็โหลดฟรีได้เลยนะ Swordsman Awakening นะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลย คือเขามีให้เลือกธรรมะกับอธรรมด้วย ต่อตอร์ปิโดต้องเลือกฝั่งไหนสักทางหนึ่งแหละ เพื่อนๆก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบของเพื่อนๆเลยนะครับ ในโลกของวรยุทธ์ทั้งหลาย โอเค เดี๋ยวเราไปดูใน gameplay กันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับไป
โอเคมาถึงหน้า interface แล้วเนี่ยเราจะเห็นเมนูภาษาไทยนะครับ คือเขามีเมนูภาษาไทยด้วยเออ ทุกคนก็น่าจะอ่านออกนะไม่รู้จะบอกทำไม อ๋อศิษย์น้อง นี่คือการต่อสู้ครั้งแรกของพวกเรานะครับอาชา ฝ่ายศัตรูโจมตี โอ้ไม่ขนามือหรอก โอ้โหศิษย์น้อง เดี๋ยวฉันจะแก้แค้นให้ตู้เตื้อเตื้อเตื้อเป็นไงล่ะ damage รวม สี่พันเจ็ดสิบ มา ปล่อยท่าไม่ตาย นี่สยบไปหนึ่งตัวนะครับโอ้โหท่าแบบอลังการมากทุกคน โอ้เอื้อเอื้อ damage รวมไป ห้าพัน โอ้โห เอื้อศิษย์น้องแก้แค้นให้ทันพีด้วยนะ What? What the ไม่ได้การแล้วเราต้องหาฮีโร่สีทองซะแล้วนี่ครับเราก็มาที่ผูกมิตรจำกัดเวลานะครับก็จะมีกิจกรรมให้เราแบบว่ากดเปิดกล่องนะครับสุ่มฮีโร่ที่แบบว่าแข็งแกร่งออกมามาเปิดดูดอ่านี่ไงได้ชิ้นส่วนสีทองเห็นป่ะทุกคนปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดเราสะสมชิ้นส่วนสีทองเนี่ยได้เยอะนะครับได้ตามที่เขากำหนดเนี่ยสมมติใช้แปดสิบชิ้นอย่างเงี้ยพอเราเอามารวมมันก็จะได้ฮีโร่สีทองขึ้นมาเปิดรัวๆครับนี่หลังจากที่เราเปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เราก็เข้ามาที่ผูกมิตรนะครับง่าเป็นไงฮีโร่ทั้งหมดของเราเยอะมะนี่เราก็เลื่อนมาข้างล่างเลยนะครับอันนี้คือฮีโร่ที่ยังไม่ได้รวบรวมนะเนี่ยเราก็ต้องเอามารวบรวมก่อนของเราเป็นเฮียกัวนะที่เราเปิดได้นี่มาโอ้โหได้แล้วนะครับผูกมิตรจอมยุทธใหม่สีทองตำนานบูลิมตำนานไปหน่อยเลยออกมาช้าเนี่ย มาดูตัวละครตัวใหม่ของเราซิเป็นยังไงขอเปลี่ยนชื่อก่อนนะเราไม่ชอบชื่อนี้อ่ะนี่เราก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับว่าอยากจะเป็นชื่ออะไรเป็นจอมยุทธนู่นจอมยุทธนี่นะครับอ่ะคิดไม่ออกก็อ่านนี่เลยจอมยุทธไปเลยปุ๊บกดบันทึกครับได้แล้วครับชื่อใหม่ของเราเราสามารถที่จะอัปเกรดตัวละครได้นะทุกคนคือเราจะเห็น status อยู่ทางขวานะก็จะมีโจมตี หกพัน ภายใน สามพัน อะไรอย่างนี้เราก็กดเข้ามาที่ฝึกวิชา up level เขตแดนชีพจรหรือว่าตำราฟ้านะครับนี่กดเข้าไปเลยนะครับฝึกวิชาก่อนอ๋อ พลังทะลวงครับจอมยุทธดวงจิตเขตแดนนะครับกดไปเลยรวมสมาธินะครับนี่มันก็จะอัพพลังขึ้นมาเป็น สองหมื่น กว่าแล้วเนี่ยเห็นป่ะทุกคนโอ้โห อ๋อขอบคุณมากเจ้าต่อตอร์ปิโดพลังของข้าเพิ่มขึ้นแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาเพิ่มความแข็งแกร่งด้วยชีพจรนั่นเองนี่เลยจุดหยางเชียวนะครับพอเราเล่นในโหมดการเล่นทั้งหมดเนี่ยมันจะเพิ่มปราณให้จอมยุทธ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยซึ่งเอ่อจุดแต่ละจุดเนี่ยมันก็จะเพิ่มให้ไม่เหมือนกันนะทุกคนหรือใครอยากจะไปเพิ่มการโจมตีก่อนก็ได้นะเออแล้วแต่แต่อันนี้เราขอเพิ่มปราณก่อนมาส่วนอันนี้ก็จะเป็นตำราฟ้านะคือถ้าเอาภาษาง่ายๆเนี่ยก็เหมือนเราใส่รูนนั่นแหละคือเราแนะนำให้อัปเกรดทุกอันเลยนะทุกคนคือมันจะทำให้พลังของเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเลยในเกมเนี่ยเขาก็จะมีให้เราวางกลยุทธ์ต่างๆนะครับอย่างเราวางตัวละครไปเนี่ยอย่างเช่นสีแดงก็จะเพิ่มพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตำแหน่งสีเขียวเนี่ยก็จะเน้นไปทางพลังป้องกันนะครับก็จะได้ buff พลังเพิ่มขึ้นจริงๆแล้วตัวละครเนี่ยไม่ได้ fix ตายตัวนะว่าตัวนี้ต้องวางตรงนี้อะไรอย่างนี้อย่างของผมเนี่ยจะเอาโจมตีแรงๆเนี่ยวางไว้สีแดงไปเลยนะครับอันนี้เราก็เข้ามาปรับวรยุทธ์กระบวนท่าของเราได้นะนี่เดี๋ยวเราจะเอากรงเล็บอินทรีให้กับผู้หญิงคนนี้ก่อนนะครับอ่ะบทล้างใจให้กับมือกระบี่ละกันเรียบร้อยครับกดบันทึกอ่ะอย่าลืมสวมใส่อุปกรณ์ให้กับฮีโร่ของเราด้วยนะถ้าเกิดเราไม่ใส่อุปกรณ์เนี่ยจะทำให้เราเสียเปรียบศัตรูมากๆเลยแหละจริงๆเราสามารถมาปรับอุปกรณ์ย้ายไปมาระหว่างฮีโร่ได้นะว่าอยากให้ตัวเนี้ยเพิ่มค่าปราณหน่อยตัวนี้เพิ่มการโจมตีก็สลับไอเทมกันได้เลย
นี่แหละท่าไม้ตายของจอมยุทธ กระบี่ดังสายลมที่เคยห่างไกล
ตีจนพวกเจ้าขาเลือด ช่องโหว่อยู่ที่นั่น
นี่เวลาแบบว่าใช้ท่าวรยุทธ์นะครับเขาก็จะบอกท่าไม้ตายของตัวเองออกมานะครับคือตอนนี้เนี่ยหลังจากที่เราไปอัปเกรดแล้วก็ไปเปิดตัวฮีโร่มานะคือมันทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยคือระบบเนี่ยมันก็จะมีระบบอัตโนมัติหรือว่าเราจะกดเองก็ได้นะเอออุ้ยโดนโจมตีอย่างหนักระวังอ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเอาคืนแน่นอนครับโอ้โหกระบี่เจ็ดสายเบเบ ไม่ขนามือข้าหรอกเดี๋ยวทีตาข้าบ้างนะมาไปเลยกระบี่ดาวยงจันทร์นี่โอ้โหตีไปแสนกว่า <laughs> ไม่น่าจะรอดแล้วฝั่งโน้นเรียบร้อยครับฝ่ายเราเป็นฝ่ายชนะอ่าฮะ โอ้โห นี่ยอมแพ้ได้นะฝ่ายศัตรู โอ้มีพลังห้าหมื่นจะมาสู้กับข้าเหรอเอาไปเลยเงาคว้าอากาศฟืบนี่แต่ไม่คว้าน้ำเหลวนะครับกระบี่ดาวยวงจันทร์อีกรอบนี่เดี๋ยวดูท่านี้ทุกคนมังกรเทพถมทะเลโอ้โห ท่าอลังการมากเลยมังกรเนี่ยคือเราชอบท่านี้มากที่สุดเลยนะมาปิดท้ายอาวุธลับครับเรียบร้อยโอ้โหชนะแบบใสๆ พักจากการต่อสู้เราก็มาเดินเที่ยวไปหาสาวๆดีกว่าโอ้โหตรงนี้ก็มีโหมดให้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะเราเข้าไปเดินเที่ยวกันก่อนแล้วกันแต่มันต้องสุ่มเจอนะครับทุกคนคือไม่สามารถที่จะกดเข้าไปแล้วเจอได้เลยนะเอออันนี้ก็แล้วแต่โชคของเพื่อนๆละกันมาเดี๋ยวเรากดเข้าไปเลยดีกว่าว่าจะเจอสาวๆไหม เจ้าอาวาส ไม่ได้จะมาเจอเจ้าอาวาส <laughs> อะไรเนี่ย นี่ครับนี่ก็คือเป็นตัวอย่างนะครับที่เราไม่เจอนะครับคือเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูว่าเจอสาวๆได้หรือเปล่านะครับแล้วก็มาโพสต์แบบว่ามาโชว์กันนี่อะเอ้ยที่รกร้างว่างเปล่านี่มีกลิ่นอะไรหอมมาก มาดูกันนะครับว่าเราจะเจอสาวๆไหมเออ What? What the โอ้ย อะไรเนี่ยวันนี้ <laughs> แล้วประเด็นคือวันหนึ่งจำกัดรอบเดินเที่ยวด้วยนะทุกคนก็คือเพื่อนๆสามารถที่จะเดินเที่ยวได้ประมาณเอ่อสามครั้งมั้งถ้าจำไม่ผิดนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเหล่าโฉมงามทั้งหลายนะครับโอ้โหสุดคิวมากๆคือบางตัวละครเนี่ยก็ต้องปลดล็อกเรื่องราวนะหรือว่าบางทีเนี่ยเราไปเดินเที่ยวก็บังเอิญเจอได้เหมือนกันนะทุกคนแล้วถ้าเกิดแบบว่าเราคบกันเนี่ยเราก็จะได้พลังบัฟนะในแต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกันอีกโอ้โหซึ่งมีตัวละครเยอะมากๆเออเหมือนคนอกหักเลยไม่เป็นไรครับเราจะไประบายในการท้าดวลประลองกับผู้คนนะครับซึ่งเราสามารถกดได้ที่ข้างล่างนะเราจะเห็นคำว่าท้าดวลอยู่เราก็กดกันไปที่ประลองได้เลยปุ๊บอ่าจากนั้นเราก็กดที่สนามประลองครับก็จะมีให้เราเลือกคู่แข่งได้เยอะมากๆอ่ะเอาสักคนกดท้าสู้ไปเลยมาโอ้โหคงไม่ต้องสืบนะทุกคนดูค่าพลังของเราสิ นี่มา ทีเดียวเท่านั้นปึ๊บปึ๊บยังไง <laughs> โอ้อยากแลครับดู มันไวเกินน่ะ ฮ่าฮ่าต่อตอร์ปิโดได้รับชัยชนะในครั้งนี้ไป มาคู่แข่งคนต่อไปนะครับว่าจะชนะเราหรือไม่เอาไปเลยนี่โอ้โหพลังมหาสมุทรนะครับปึ๊บโดนไปเต็มหน้าครับ อันนี้ไม่ตายครับคนข้างล่างอึดมาก โดนไปโอ้โหโดนไปสองทีสามทีเท่านั้นเรียบร้อยได้รับชัยชนะขึ้นมาอีกครั้ง อ่าจริงๆมันก็มีโหมดอื่นด้วยนะอย่างท้าดวลประจำวันเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปเล่นได้นะแล้วก็กดท้าสู้ไปเลยนี่ครับก็จะเป็นระดับเริ่มต้นนะครับจัดทีมดวลอ่ะลุยเอาละจัดการเลยเงาคว้าอากาศนะครับอันนี้คือเราเป็นโหมดฝึกฝนมาสู้กับอ่าอะไรเนี่ยเตาหลอมเหรอ โอ้ใครที่อยากฝึกวรยุทธ์ที่แข็งแกร่งนะครับก็ต้องมาสู้กับเตาหลอม <laughs> เอ้ยนี่มันอะไรเนี่ยอุ้ยเตาหลอม drop สมบัติด้วยทุกคนเอาละโจมตีไป โอ้แต่เลือดเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเตาหลอม คูณสี่เลยอะ สี่หลอดแล้วเนี่ยโอ้โหแล้วกว่าจะพัง มาเราต้องสู้ครับนี่คือการฝึกฝนเท่านั้น
กระบี่ดังสายลมไม่เคยห่างไกล ข้าวยอด
กายดุจเมฆาใจดุจน้ำนิ่ง
ทั่ว ฟังข้าบัญชา
อ่านี่คือการรวมพลังของฮีโร่ทุกคนนะครับ จะเป็นยังไงครับ เตาเผาเรียบร้อยครับ อ่าหลังจากที่เราฝึกฝนมาเรียบร้อย เราจะมาสุ่มกาชาให้เพื่อนๆดูกันนะ เฟ้นหาจอมยุทธกันมาอ่ะจึ๊บนี่ผูกมิตรจอมยุทธใหม่ได้ตัวละครม่วงแล้วครับชวบโอ้โห สุดคิ้วมากๆ
อ้าวเป็นยังไงกันบ้างครับ ใครที่อยากจะฝึกเป็นจอมยุทธแบบเรานะ ก็สามารถโหลดได้แล้วนะ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ Swordsman Awakening นะครับ มีทั้ง Google Play แล้วก็ App Store เลย อย่าลืมไปสัมผัสล่ะกับโลกศิลปะอันเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร
วิชาดาบหนัก เอาชนะด้วยแรง เพราะข้าคือหูเยี่ยเซียน
บุพเพครองคู่ วาสนาเกิดดับ